สวัสดีครับ พบกับเราช่อง PCC TRADER อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาดูสินค้าเข้าใหม่นะเป็นรถตัก KOMATSU รุ่น 530B รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นค่อนข้างเก่าแต่สภาพที่เราได้มาเนี่ยถือว่าใหม่มากๆนะครับ เจ้าของเก่านี่ดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวลองมาดูประสิทธิภาพของรถตักคันนี้กันนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากนะเดี๋ยวลองดู สเปคคร่าวๆของรถคันนี้นะครับก็ใช้ยางขนาด 20.5-25 ปริมาตรบุ้งกี่เนี่ย 2.3 คิวนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยทางเจ้าของเก่าได้ทำการขยายปากบุ้งกี่แล้วผมว่าน่าจะได้ประมาณ 3 คิวนะณปัจจุบัน นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจจะเอาไปตักข้าวตักมัน ก็แค่ต่อแขนให้มันยาวขึ้นนะฮะตัวบุ้งกี่นี่มันขยายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพยางนี่ค่อนข้างใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราลองทดสอบการตัก ลองมาดูภายในกันนะครับลองดูปุ่มปรับด้านบนนะฮะปุ่มทุกอันนี้เดิมๆวิทยุยังใหม่มากเลยเห็นไหมครับเดิมๆจากโรงงานผ้าหลังคาหลอดโคมไฟ เดิมทุกชิ้นเลยนะครับ ลำโพง รถคันนี้นี่ถึงแม้ว่าปีการผลิตค่อนข้างเก่านะ แต่สภาพที่ได้มาคันนี้นี่ถือว่าเดิมๆจริงๆ ชั่วโมงการทำงาน 9,300 กว่านะครับ อุปกรณ์เข็มเกียร์ต่างๆใช้งานได้ครบหมดนะฮะ ลองดู ชุดจับคันเกียร์นะ ตัวหนังสือยังไม่ลอกเลยนะเห็นไหมฮะ ปกติรุ่นนี้นี่ลอกหมดแล้วนะดู 1 2 3 ยังมีครบ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูการตักว่ามันจะเป็นยังไง ยกแล้ว ต่อไปเดี๋ยวจะ ทดสอบเกียร์ดูนะครับ วิ่งปกติไหมไหลลื่นดีไหมนะฮะลองดู ระบบขับเคลื่อนรถคันนี้เนี่ยจะมีเดินหน้า3เกียร์นะครับถอยหลัง3เกียร์ เกียร์2เกียร์3ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะ สีของรถคันนี้นี่เป็นสีเดิมนะครับไม่ได้ผ่านการทำสีใดๆมานะ ขอดูเอวหน่อยเอว เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย ใช้เครื่องยนต์ 6 สูบ KOMATSU นะครับรหัส 6D105 เทอร์โบ นะครับ โอเค ผมก็อยากจะฝากถึงลูกค้าทุกคนนะครับที่สนใจรถตัก 530B คันนี้เนี่ยเรียนเชิญมาทดลองได้ด้วยตัวคุณเองที่ PCC TRADER นะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ 064-532-9664 ผมตุ๊บยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆคนนะครับ ถ้าหาอยู่รับรองว่าต้องชอบแน่นอนรถคันนี้นะฮะ สภาพดีและสวยมากจริงๆ นึกถึงเครื่องจักรคิดถึงเรา PCC TRADER ขอบคุณมากครับ